จงมา พี่น้องแห่งวิญญาณที่ไม่มีใครมาแทนที่ได้ จงมาตามเสียงเรียกนี้ Liberator แห่งกระบวนดาบอีเกรน Quintet Wall
สำเร็จป้องกันเอาไว้ได้อีกแค่ damage เดียว แบบนี้ไอจิชนะแน่
ต้องชนะใน turn นี้ แล้วปลดปล่อยไคคุงออกจากความมืด
ทำไม่ได้หรอก การโจมตีของนายจะไม่ได้ผล ดูเหมือนฉันจะ ก้าวข้ามนายไปได้แล้ว <laughs> ไอจิ นายจะต้องถูกความมืดกลืนกิน
อีกแค่นิดเดียว โลกใบนี้ ก็จะกลายเป็นของพวกเราลิงโจ๊กเกอร์
ตัวฉันที่ได้พลังของลิงโจ๊กเกอร์มาแล้ว ไม่มีทางแพ้ให้นายเด็ดขาด
ไม่ว่าไคคุงจะแข็งแกร่งขึ้นแค่ไหน แต่ฉันก็จะเอาชนะให้ดู ชนะ แล้วทำให้ไคคุงที่ถูก reverse กลับมาเป็นเหมือนเดิม นี่ก็คือความปรารถนาของฉัน แล้วก็ของทุกคน ไรที่ 154 ปลายทางของสายสัมพันธ์ จงจุติมาด้วยปีกแห่งเกียรติยศ เป็นผู้เชื่อมต่อแผ่นดินและสวรรค์ Cross Break Ride Liberator แห่งสายสัมพันธ์ แกรนสล็อตเซนิต ตัวแกรนสล็อตได้พลังเพิ่มขึ้น 10,000 เอสการ์ด Flame of Victory บรูโน่ได้พลังเพิ่มขึ้น 5,000
Quintet Wall แล้ว Break Ride ตามด้วย Cross Break Ride
แต่ว่าถูกล็อกเอาไว้2ใบ เธอเนี่ยเซนโดคุงโจมตีได้แค่2ครั้งเท่านั้นเองนะ
นี่ล็อกบ้าบออะไรเล่าลิงโจ๊กเกอร์บ้าบออะไร อย่างไอจีน่ะสบายอยู่แล้ว
มันไม่ง่ายแบบนั้นหรอก
ฉันจะขอสู้อย่างสุดกำลัง จะจบทุกอย่าง ภายใน turn นี้ ให้เอสการ์ดโจมตี
Intercept
ชิ โจมตีได้อีกแค่ครั้งเดียว
ให้ Flame of Victory boost ให้ แล้วแกรนสล็อตเซนิตโจมตี สายสัมพันธ์แห่งวิญญาณที่ข้นกว่าเลือด เพื่อความฝัน เพื่อความยุติธรรม เพื่อพวกพ้อง จงประสานเป็นหนึ่ง Limit Break ของแกรนสล็อตเซนิต เอสการ์ด กลับไปใต้กองการ์ด จากนั้น Superior Call ฟารอน
ใช้วิธีสลับตัวกับ unit ที่โจมตีไปแล้วล่ะ
ไม่ใช่แค่โจมตีเพิ่มได้อีกครั้งแต่พลังยังเพิ่มขึ้นด้วย
ยอดเลยครับคุณพี่ชาย
โอ้
Perfect Guard
Drive Trigger Check Second Check Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับฟารอน
ลุยต่ออีกรอบ
ฟารอนโจมตีเลย
Perfect Guard
จบเธอแล้ว
ทำไม่ได้แม้แต่ damage เดียวเหรอเนี่ย
ไม่อยากเชื่อว่าจะเจอ Perfect Guard 2ใบ
ไอจิ
ยังหรอก ถ้าใครคุงป้องกันไว้ได้หมด ฉันก็ทำได้
Final Turn
เอ๊ะ
แล้วระหว่างเรานี่จะเป็น Final Fight ใน turn เมื่อกี้นายเอาชนะฉันไม่ได้ นี่คือความสามารถของนาย คือพลัง สิ่งที่ทำให้ฉันสับสน จนทรยศสิ่งที่เชื่อมั่นและหันไปหาลิงโจ๊กเกอร์ ฉันก้าวข้ามพลังของนายไปได้แล้ว
คนคนนั้นใช่ใครจริงๆน่ะเหรอ
ใคร
ไคคุงน่ะถูกลิงโจ๊กเกอร์ควบคุมอยู่นะฉันจะทำให้ไคคุงตาสว่างเอง
ฉันฟังประโยคนั้นจนเบื่อแล้ว ฉันจะเอาชนะนายภายใน turn นี้ แล้วทุกอย่างก็จะจบ
ไคคุง
เสียงคำรามที่จะเปลี่ยนทั้งความดีและความชั่วให้เป็นจุนเขี้ยวที่ฉีกกระชากทั้งแสงสว่างและความมืด มังกรที่ทำให้ทุกอย่างต้องยอมศิโรราบ Break Ride Star Vader Chaos Breaker Dragon Lock the rear guard Chaos Breaker ได้พลังเพิ่มขึ้น 10,000 ลันตันได้พลังเพิ่มขึ้น 2,000 ตามจำนวน unit ที่ถูกล็อก ไอจิ นายจะต้องถูกฉันล็อกไปตลอดกาล Counter Blast ล็อกฟารอน ลันตันได้พลังเพิ่มขึ้น ขยับลันตันขึ้นหน้า โจมตี
ป้องกัน
ป้องกันรอบแรกเอาไว้ได้
ให้ลันตัน boost Chaos Breaker
Liberator แห่งกระบวนดาบอีเกรน ลงมาอีกครั้ง Quintet Wall
เยี่ยมพลังป้องกันรวมกัน 25,000
สุดยอดไปเลย Quintet Wall ครั้งที่สองละ
สมแล้วที่เป็นคุณพี่ไอจิ แบบนี้ไหวแน่
ไม่มีกำแพงที่ไม่มีวันพังหรอก เช็ค The Drive Trigger Second Check
อ๋อ
Heal Trigger Chaos Breaker ได้พลังเพิ่มขึ้น 5,000 ฟื้นฟู1 Damage
ไม่จริง
Quintet Wall ที่พลังป้องกัน 25,000
ถูกทำลายแล้วเหรอเนี่ย
ไอจิ ไม่จริงใช่ไหมอ่ะ
ยังหรอก Damage Trigger เช็ค
นี่
ลาแล้วนะ ไอจิ
นี่ไอจิ แพ้แล้วเหรอ
คุณพี่ไอจิสู้ได้สมบูรณ์แบบแล้ว แต่ก็ยังแพ้เหรอ
เซนโดคุง
คุณพี่ไอจิครับคุณพี่
ไอจิ
ไอจิ
มีว่า
ฉันไม่เป็นไรหรอก เธอรีบไปดูไอจิเถอะ
ก็บอกแล้วไง ว่าฉันเหนือกว่านายแล้ว ดูเหมือนว่าเด็กนี้จะไม่จำเป็นอีกแล้ว พลังของลิงโจ๊กเกอร์ มันกลายเป็นของฉันแล้ว
คุณพี่ไไอจิครับ
เริ่มการ reverse แล้วสินะ
คุณพี่ชาย ไอจิ
ฉันยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อได้พลังนี้มา แต่ว่าไอจิ นายน่ะไม่ใช่ นายช่วยเพื่อนที่กลายเป็นศัตรู และพยายามช่วยโลกที่มันจะถูก reverse นายตรงข้ามกับฉัน นายแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า ผู้ที่ยอมทิ้งทุกอย่างกับผู้ที่แบกรับทุกอย่างไว้ พวกเราต่างกันขนาดนั้น คนที่ถูกจองจำไว้ก็คือนาย แต่ทุกอย่างก็จะจบลงแล้ว ทันทีที่นายถูก reverse
เราจะไม่ยอมเป็นศัตรูกับเพื่อนๆไม่ยอมเด็ดขาด เราจะต้องทำให้ไคคุงกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ยอดไปเลยเซนโดไอจิ ต่อต้านการ reverse ได้ถึงขนาดนี้เลย แต่ก็เปล่าประโยชน์ไม่มีใครสามารถหยุดการ reverse ได้หรอก การล็อกของลิงโจ๊กเกอร์นั้นสมบูรณ์แบบ ยิ่งพยายามขัดขืนก็จะยิ่งทรมาน ยอมแพ้แล้วปล่อยตัวจมสู่ความมืดเถอะ แบบนั้นจะสบายกว่านะ ยิ่งขัดขืนการ reverse เท่าไหร่วิญญาณก็จะยิ่งเสียหายเรี่ยวแรงก็จะถูกสูบไปจนหมด และสิ่งที่รออยู่หลังจากนั้น มันเลวร้ายยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด <laughs>
ไค คุง
เอาไอเจ
คุณพี่ชายครับ
เป็นไร
เซนโดคุง
ไอจิ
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 คุณพี่ครับ
เซนโดคุง
ไอจิ
ไอจิ
มิวะมิวะ
สภาพทุกคนย่ำแย่มากเลย
หน่อย ไอจิ นี่ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ใคร
ฮะ
โซริวเลออน
หลบไปหลบไปขอโทษนะ
ฮะ นี่
จะทำอะไรอ่ะ
พวกเราจะช่วยเซนโด อย่ามาเกะกะละ
เอ๋
เซนโดไอจิ ปลุกพลังไซโคเลียขึ้นมาซะ
ไซ โคเลีย ทาคุโตะ คุง
เซนโดไอจิ ด้วยพลังของผมคนเดียว ใช้หยุดการ reverse ไม่ได้ ถ้าจะมีใครที่หยุดมันได้ ก็คือไอจิคุงคนเดียวครับ ไอจิคุง ต้องเข้มแข็งเอาไว้นะครับ เพราะว่าคุณ ยังมีสิ่งที่ควรทำหลงเหลืออยู่
เราต้องไปช่วยใครคุง
ฮะ เฮ้ย ไอจิ
เซนโดคุง ดูเหมือนจะทันเวลาพอดี
ทาคุโตะ คุง
ช่างน่าเสียดายแต่ว่าโลกของพวกคุณ จะต้องล่มสลาย
ทำไมถึงช่วยซะล่ะ ทาคุโตะคุงเป็นศัตรูนี่
คนคนนั้น ไม่ใช่ทาคุโตะที่คุณรู้จักครับ ถึงภายนอกจะดูเหมือนกันแต่ภายในนั้นไม่ใช่เลย ลิงโจ๊กเกอร์ ต้นตอของเรื่องทั้งหมด ไม่รู้ว่ามันถือกำเนิดขึ้นเมื่อไหร่ หรือว่ามันมาจากไหน แคลนที่ไม่รู้จักเลยสักนิดมันผนึกตัวผมเอาไว้ จากนั้น ก็พยายามกลืนกินดาวเคล จากนั้นก็เป็นดาวดวงอื่นๆทั่วจักรวาล
หรือก็คือ คนที่ช่วยไอจิไว้ ก็คือทาคุโตะตัวจริงที่ถูกผนึกไว้งั้นเหรอ
ถูกต้องแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
อืม
แล้วไหนอะทาคุโตะ
ทาคุโตะตัวจริงไม่มีร่างจริงอยู่บนโลกนี้หรอก
เอ้า
ต้องใช้พลังไซควอเลียเท่านั้นถึงจะมองเห็นเขาได้
มาไซควอเลียเหรอ อ่ะ ก็ไม่เคยเข้าใจหรอกนะเลออนแต่ถ้านายบอกฉันก็จะเชื่อทาคุโตะยืนอยู่ตรงนี้สินะ
นายเป็นคนช่วยทาคุโตะเอาไว้เหรอ
สำหรับเรื่องนั้น ตอนที่ฉันกำลังสู้กับ Reverse Fighter คนหนึ่งอยู่ จู่ๆฉัน ก็ได้ยินเสียงเรียกของทาคุโตะ พอลองตามเสียงเรียกนั้นไป ก็เจอทาคุโตะที่ถูกผนึกเอาไว้ ทาคุโตะนะอยู่ในสภาพที่เคลื่อนไหวไม่ได้ ถูกผนึกอยู่บนดาวเคราะห์เคร
ผมจะต้องหยุดแผนร้ายของลิงโจ๊กเกอร์ให้ได้ แล้วทำให้ดาวเคราะห์เคลกลับมาเป็นเหมือนเดิม
แน่นอนว่าโลกนี้ก็ด้วย ลิงโจ๊กเกอร์ มันใกล้จะกลืนกินโลกหมดแล้วนะ เวลาของพวกเราเหลืออยู่ไม่มากแล้วล่ะ
ทางเลือกเดียวที่เหลือ ก็คือต้องเอาชนะลิงโจ๊กเกอร์ที่เป็นต้นตอของเรื่องทั้งหมด แต่ถึงจะชนะก็ไม่มีอะไรรับรองว่าโลกกับดาวเคราะห์เคลจะกลับเป็นเหมือนเดิม แต่มันก็ไม่มีทางอื่นเหลืออีกแล้วครับ
เดี๋ยวฉันจะไปจัดการทาคุโตะกับลิงโจ๊กเกอร์บนนั้น
ฉันขอไป
ฮะอ้าว
ด้วยคนนะ
ไอจิ
คุณพี่ชายไม่ไหวแล้วครับ
เซนโดคุง
ทาคุโตะคุง ผมไปด้วย
ร่างกายแบบนั้นไม่ไหวหรอก
นายพักไปก่อนเถอะ ฝืนไปก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
แต่ตอนนี้ฉัน ยังไหวอยู่ขอฉันไป
เฮ้ย
ฮะ
สำหรับเซนโดคงจะได้ยินแล้วนะ แต่ฉันจะบอกให้คนอื่นๆรู้ด้วยก็แล้วกัน เซนโดไอจิ นายสามารถใช้พลังใจหยุดการ reverse ไว้ได้อย่างปาฏิหาริย์เลย แต่ว่าก็ต้องแลกด้วย ความเสียหายหนักที่ร่างกายกับจิตใจ ตอนนี้ คงไม่สามารถต่อสู้ได้อีกแล้ว
แต่ว่า
พูดตรงๆเลยก็แล้วกันเซนโดไอจิ ตัวนายตอนนี้น่ะแค่สู้อย่างเดียวก็มีโอกาสตายได้แล้ว
ฮะ
ถึงตายเลยเหรอ
ระวังด้วยครับ การ reverse ของคุณ ถูกหยุดเอาไว้แค่ชั่วคราวเท่านั้น ถ้าขืนไปสู้อีก พลัง reverse ที่ผมหยุดไว้จะถูกปลดปล่อยออกมา แล้วถาโถมเข้าสู่ร่างกายของคุณอีกครั้ง
จากนี้ไปนายห้ามสู้อีก ห้ามโดยเด็ดขาด
แต่ถึงแบบนั้น ก็ต้องช่วยไคคุง
เฮ้ยไอจิ
พอเถอะนะไม่ไหวหรอก
ไอจิ
คุณพี่ชายครับ
เซนโดคุง
ไคคุง ไคคุงเขา
คนที่จะไปก็คือฉันกับทาคุโตะ
ฮะ
พวกนายที่เหลือคอยดูแลเซนโดอยู่ที่นี่แหละ
เฮ้ยแต่ว่ามัน
ไอจิคุง ผมมาที่นี่ก็เพื่อจะจัดการลิงค์โจ๊กเกอร์ การเตรียมการทุกอย่างก็พร้อมแล้ว
พลังที่จะเอาชนะ ลิงค์โจ๊กเกอร์งั้นเหรอ
พลังที่ว่านั่น
พวกเราจะเอาชนะมันเองนะ ทุกคนคอยดูแลเซนโดด้วย
เข้าใจแล้วพวกเราจัดการเอง
คือว่าท่านเลออนคะ
พวกเราเองก็อยากไปค่ะ
ไม่ได้หรอก จิเรนชาลิน ฉันอยากให้พวกเธอคอยปกป้องเซนโดอยู่ที่นี่ ฉันเชื่อใจพวกเธอ
แต่ว่ากระจกบานนี้ ต้องใช้เป็นตัวแทนของทัศนกิทาคุโตะไม่ใช่เหรอคะ
ท่านเลออน นี่ค่ะ ใช้นี่เป็นตัวแทนของทัศนกิทาคุโตะเธอนะคะ
ขอบใจมากนะแค่นี้ก็เกินพอแล้ว
ต้องเอามาคืนฉันให้ได้นะคะท่านเลออน
เข้าใจแล้ว
สัญญาแล้วนะต้องเอามาคืนให้ได้นะคะ
เดี๋ยวฉันจะตามไปช่วยอีกแรง ทาคุโตะคุง อ๋อ
ไอเจ
ท่าทางจะหลับไปแล้วอ่ะ